ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ผมอ้ายหཾเดชอุดมนะครับมื้อนี้
สวัสดีค่ะป้าหน่อยเด้อค่ะ
ครับมื้อนี้เฮากะมื้อนี้ได้หยังแม่มื้อนี้
นึ่งปลาส้ม
โอ้ปลาส้มเนาะครับพี่น้องตัวบักใหญ่เลยพี่น้องสองตัวเนี่ยเอามาเปิดกล้องเขามากันนะใส่คำใหญ่ๆจักบาทมึงมาพี่น้องมากินข้าวแลงตอนห้าโมงบ่อย่างนี้ห้าโมงแลงเนาะ
อันน้องแรง
นี่แก้วได้พี่น้องนี่แก้วครับแก้ว
อื้อหือ
อืมบักน้ำครับบักน้ำปลูกเองปลาสมหูอยู่บ่มันแสบหมองไหน <laughs> ฮะ
แซ่บหม้องใด แซ่บหม้องใด
นี่เหลือท้องมันนี่ดิ <laughs> ท้องมันมันพี่น้องบักบวบพี่น้องบักบวบ
โอ้ ปลาส้มนี่เขาเอาปลาหยังมาเฮ็ด
แม่นไปไหนวะเนี่ยน่าจะเป็นไปไหนเนาะมันไหน
ปลาในบ่
อืม
บ่แม่นปลาบ่แม่นปลาปากบ่
ต้องหวานสิมันน่าจะเป็นปลาไหนนะพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกันครับมื้อนี้หนึ่งปลาส้ม
อื้อมื้อนี้ก็เอาเอา
อืม
แม่นฝนสิตกอีกเอาแรงร้อนสมเป็นเดือนสี่เดือน
เดือนสามเดือนสี่อย่างเดือนสี่ฮ้อนครับนี่อากาศฮ้อนแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง
พยามมันมื้อสันวันดีเนาะ
อืม
มื้ออื่นว่าพยามเขาสิแต่งงานเดือนสี่
แม่ เฮ้ยเขาแต่งวันอาทิตย์เด้
หึวันอาทิตย์บ่
มื้ออื่นวันเสาร์
โอ้
วันอาทิตย์
มันเดี๋ยวว่า
เห็นเขาแต่งวันอาทิตย์กัน
วันเดือนดีเนาะ
แม่น
เป็นหยังว่าโบราณเวลาแต่งงานเพิ่นเพิ่นคือเอาแต่เดือนคู่เป็นประเพณีจั่งได้เป็นคู่บ่
มันเป็นเดือนมงคลหรือเปล่า
โอ้คำว่าคู่เนาะ
น่าจะแม่น แม่นเดือนครัวเดือนครูเป็นเดือนมงคล
อืมอืมแซ่บก็แซ่บร้อนก็ร้อนพี่น้องเอ้ย
หนึ่งแล้วไหมพี่น้อง
น้ำร้อนร้อน
อืมยังคงความร้อนอยู่เขาก็สิ้นร้อนบาดนี้อากาศก็สิเอาเอาเนี่ยหน่อย
เพราะคือฝนสิตกนะ
อื้อหือ
หม้องแซ่บมันก็หม้องท้องอีหลีเนาะ
อืม น้ำ ตุ้ยแก้วคำใหญ่ๆพี่น้อง อืม อืม
มันมันสิใหญ่อีกบ่บักงาม
ยังไงอีกเหรอ ผมสาวไปเก็บมาสามหน่วยพี่น้องบักน้ำในสวน เก็บเอาสามหน่วยไว้เถอะหนึ่ง
มันสดมันละหวานเนาะ
อืม มาถือก็มีกันครับแต่พันใหญ่ มันหน่วยซ้ำ ซ้ำกำปั่นซ้ำสองกำปั่นยังอ่อนๆอยู่ กินไว้บ่ได้พี่น้อง มันยังมีกลางนี้จังหน่อย <laughs> ว่าคือเห็นแต่ สมัยเป็น เด็กหน่อยนะหมู่พอเพิ่นมาตึกแหจุดปลาซา
เป็นหยังเฮ็ดประสาทบ่
อืม ปลามันหลายแห่งสมัยคือ สมัยตอนพอแล้วยังอัน แข็งแรงอยู่ครับตอน พอแล้วมันเฒ่าตอนนี้พอแล้วก็ แล้วเสียแล้วล่ะ สมัยหมู่แล้วมาเล่นน้ำพากันกินปลาซา ตึกแต่มีปลาคอที่มีแต่ตัวใหญ่ๆซ้ำแข้งซ้ำแขนเนี่ย เพิ่นก็สุมเฟียงแล้ว สุมเฟียงขึ้นครับ เพิ่นก็ ปอกหัวมันมันเพิ่นก็ทิ่มใส่ใส่ในกองเฟืองนะแม่ ยามมันสุกเผาสิใหม่ๆได้เล็กน้อย เอามาจิ้มกับน้ำปลา เนื้อนี่มันนี่หวานขนาดเลย บ่เชื่อก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักไปกินปลาสานะครับลองเบิ่ง เผา เผาที่สุกได้จักหน่อยบัดนี้ร้อนๆเนี่ย เอาให้น้ำปลาลงจักหน่อย เอามาเนื้อมันมาจิ้มกับน้ำปลาเนี่ยไอ้หวานแห้งพี่น้องแซ่บ
ป่นปลาเข็งซั้นดอก
อืม เพิ่นไปเข็งก็แซ่บ ปิ้งก็แซ่บเด้อปลาเข็งเดือน สิบเอ็ด สิบสองนั่นมันมันแซ่บแซ่บ อือ
ป่นปลาเข็งคุณหนูตัวนั่นแหล้ว ใส่เห็ดเฟืองแหน่จักหน่อย
อืม
ผมบ่เห็นใส่เห็ดเฟืองอะนะ
อืม เคยเคยกินอยู่
ป่นคุ้นๆบาด
แม่แม่ได้เฮ็ดให้กินได้กิน
โอ้ยที่มันแซ่บ
คนปลาจะเฮ็ดเฟือง
แม่น
แม่จะปิ้งอยู่บ่ แม่ก็ปิ้งเฮ็ดเฟืองเด้
บ่ปิ้งต้มต้ม
บ่ต้มใส่เลยบ่
ต้มใส่กันเลย
ปิ้งมันปนใจแซ่บ
ดอกจุ่มๆมันแหละ
อืม
บัดนี้ก็คือ
เดือน เดือนเก้าเดือนสิบแล้วพอแล้วเฮ็ดลีเฮ็ดอันนั้น คือเอิ้นลีเอิ้นต้อนนะพี่น้องใส่ ใส่ใส่ใส่ตุ่มนะ พี่น้องก็สิคิดออกอยู่ดอกนะครับผู้ใดเคยเฮ็ด สมัยตะกี้พรผ้าเฮ็ด ฝนตกยามพายุเข้าไปยาม ได้มาเที่ยละเกินกระตา ปลานี่ตัวใหญ่
อยู่หั้นเฮ็ดดีบ่
แม่
อยู่นี่ใส่โซ่ โซ่มันสิเป็นแบบว่า
โซ่เขามาเฮ็ดแต่น้ำห้องลำห้องใหญ่ๆมาแม่นบ่
แม่น
น้ำแห้งๆเขาใจโซ่พี่น้อง
โอ้ย
ได้หลายคือกันเด้แต่เดี๋ยวเราเป็นกระสอบมาได้ปลา
มันแฮ่งร้อนๆเลยบัดเพราะว่าขี้เหี่ยมันมันออกนำตาข่ายมัน
อืม อืม
ออกนำตาข่ายมัน มีแต่ปลาติล่ะเต็มอยู่ใน
อืม
อ่า
ยามาได้มากครับไม่เรียกแล้ว ปลาขาวตัวแดงงามกับไม่เกลือเกลือปิ้งสดๆพี่น้องแซ่บ กินกับตำบักถั่ว
มักแต่ต้มปลารสนั่นดอกแม่ต้มปลารสให้กิน
อืม
โอ้ยปลารส ต้มเบิดโต
ปิ้งก็แซ่บเด้อเขาว่าปลารส
เวลา
ปิ้งแซ่บ
เวลากินก็ช้อนจัก
อืม
ครึ่งเลย
อืม
ก้างก็บ่ได้ออกกินเบิดเลย
เออ
พอต้มตัวพอดีน่ะ
อืม
บ่แพงดอก ก็จั่งนั้นก็เอามาตากแห้ง
อืม
ส่วนมากก็บ่ได้ตากแห้งปานใดดอกแม่เพิ่นสิ ย่างนะโบราณวิธี
อืม
เพิ่นเก็บอาหารนะ มาเพิ่นก็ย่างไฟไว้ ไว้ก็กินยามมันบ่มี
แซ่บบักน้ำบักน้ำมัน
น้ำหวานเนาะ
มันสดมันสดก็เลยหวาน
เนาะบักบวบก็หวาน
ปิด ปิดมามื้อเช้าก็มานึ่ง เอามานึ่งตอนบางบ่ายบางแลงนี่ครับ
นี่บักบวบมันปิดมาวั่งหนึ่งหั้นนี่มานึ่งนี่
หวาน อืม อืม
แฮ่งหวาน
ผักหยังก็สร้างถ้ามันสดมันก็แซ่บเบิด
อ้าว
แซ่บคือกันผัก ถ้ามันสดถ้าไว้หลายมื้อยังบ่แซ่บ
แซ่บหลายพี่น้องครึ่งกล่องล่ะสองตอน <laughs>
น้องเขายังเสียวอยู่ครับพี่น้อง <laughs> จอยคักบ้านนี้อายเจ้าว่าซั่น <laughs> กินข้าวแซ่บ
เขาว่ากินผักเนี่ยหลายๆยามมื้อแลงมันระบายดี
เพิ่นเห็นกินแซ่บหลาย จอยคักอายเลยมัน เดี๋ยวบ่ได้โอกาสดีๆสิไปกินกับเพิ่นอยู่ ไปเดียวกับเพิ่นอยู่จักมื้ออยู่
ก้อยปลา
บ่ฮู้แล้วแต่เพิ่นสิพากินหยังไปใส่อยู่กลางบอนงัวเพิ่นโลด มื้อ เพิ่นเอางัวลงบ่อน <laughs> เนาะ
วัน วันเสาร์กับวันอังคารบ่
บ่ เพิ่นเปิดใหม่แล้วเด้เพิ่นเปลี่ยนใหม่วันนั้น
บ่
วันอังคารวันอังคารกับวันศุกร์บ่ บอนงัว อยู่บ้านโนนกระแตครับตำบลนาสวงอำเภอเดชจังหวัดอุบลเฮา บอนงัวหนองทรายนะครับ
ไผมีงัวมีควายก็เชิญเด้อพี่น้องเด้อ
อืม แม่น แม่น ผู้ใดอยากได้งัวหรือว่าอยากเอางัวไปขายเอางัวไปขายก็ไปได้พี่น้อง
งัวงามๆควายงามๆ
ยึดถนนเด้ยึดถนน ลง
อุบล
อืมอุบล ไปสะดวกแค่ครับ
แต่เก่าเพิ่นก้อยปลาแซ่บเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม ก้อยปลาเนาะ มันบ่เท่านั้นแหละเพิ่นก้อยปลา
อืม มันแซ่บปลาหรือแซ่บผักเนาะพี่น้องเอ้ย ใส่ผักเข้าไปเด้อ
ว่าสิบ่ถาดหนึ่ง
ทั้งแซ่บทั้งหวานพี่น้อง
ฮ้อนบักน้ำ
อืม แจ่วกับบ่เผ็ดแห้งพี่น้องพอดีพอดีแจ่วก็ได้ ครับ ใส่บักเขือส้มนิดจักหน่อย ใส่พริกสดใส่บักเขือส้มครับใส่หัวหอมหนึ่งใส่น้ำกันแล้วมาตำบาด ตำแล้วกับบีบบักนาวใส่จักหน่อยพี่น้องให้มันสิเปรี้ยวๆจักหน่อยนะครับ แซ่บหอมบักนาวนำ อันนี้ขาดบ่ได้กับอันสู้รสเด่น <laughs> อันนี้ขาดบ่ได้สู้รส
<laughs> ผงปรุงนัว <chuckles> ผงนัว
โอ้ผงนัวเขาเอิ้นผงนัวบ่
ผงนัว เฮ็ดให้อาหารกลมกล่อม
เออ ก็ มื้อนี้ก็ ขอขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนนะครับที่เข้ามาเบิ่งคลิป ก็ขอบคุณในไลฟ์ครับที่ กดไลค์กดแชร์ให้อ้ายหำกับป้าน้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณในไลฟ์ มื้อนี้ก็ พาพี่น้องกินข้าวกับ ส้มปลา เฮ้ย
หนึ่ง หนึ่งปลาส้ม
หนึ่งปลาส้มพี่น้องว้าวผิด <laughs> ก็ เรื่องของเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ นะครับ ร่ำรวยกันสุขุสุขคน มื้อนี้ผมอ้ายหำ พร้อมป้าน้อย กะ สิลาพี่น้องไปก่อนนะครับมื้อนี้ ก็สิกินต่ออีกเลยจะข้าวอยู่ <laughs> ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา ย